สอนวิธีการเรียกแมวแบบง่ายๆนะครับ มาแล้ว มาแล้ว สวัสดีครับ ก็ห่างหายไปหลายวันเลยนะครับวันนี้คอนเทนต์วันนี้นะครับผมมาพามาวัดล่ามช้าง ก็เป็นวัดที่อยู่ในเมืองเชียงใหม่ในตัวเมืองเลยนะครับ จริงๆก็ไม่ได้เป็นคนธรรมะธรรมโมอะไรมากหรอกครับเพราะวันนั้นมาเจอกับแมวฝูงใหญ่มีอยู่ทั้งหมด 30 กว่าตัว ผมก็เลยจะมาทำคอนเทนต์สอนการเรียกแมวนะครับ สอนการอุ้มแมวที่ถูกต้อง โอเค แล้วก็ต้อง ขอโทษเพื่อนๆที่ไม่ได้อัพคลิปตั้งหลายวันด้วยนะครับ เพราะว่าเพิ่งฟื้นจากป่วยนะครับ ไม่รู้กินอะไรมาท้องเสียนะฮะ เจอแมวแล้ว สอนวิธีการเรียกแมวแบบง่ายๆนะครับ อย่างแรกเนี่ยเราต้องเข้าไปที่ YouTube ค้นหาคำว่าเสียงแมวนะครับ เสียงลูกแมวก็ได้นะครับ เราจะเปิดแล้วนะ เห็นไหมเห็นแมว เห็นแมวไหมเห็นแมวไหม เห็นแมวไหม เดี๋ยวเราจะเปิดเสียงลูกแมวนะครับ มาแล้ว มาแล้ว เห็นไหมมาจริงๆด้วยมาเจ้าแมว สู่ได้ผลเห็นแล้ว ต่อไปก็จะเป็นการสอนวิธีการอุ้มแมวที่ถูกต้องนะครับ มาเราจะมาอุ้มแมวที่ถูกต้อง เราต้องจับตรงหน้าอกมันนะครับ มือหนึ่งจับหน้าอกอีกมือหนึ่งเนี่ยจับตรงขามันนะครับแมว นี่จับหน้าอกหน่อย นี่นะครับแล้วมือนึงจับตรงขา เห็นไหม เขาจะรู้สึกปลอดภัยเห็นไหมจะไม่ไปไหนเลยไม่ดุกดิกขาจะเอียงแบบนี้นะฮะ เห็นไหม แต่ตัวนี้มันก็จะเชื่องหน่อยนะครับ แต่วิธีการอุ้มก็คือแบบนี้แหละฮะแบบนี้ เขาจะรู้สึกปลอดภัยเซฟ ไป โอเคลองไปทำกันดูนะครับ ใช้เทคนิคนี้ดูนะ ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมกันนะครับ ขอบคุณมากๆเลยที่กด Subscribe ติดตามนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ